สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะฮะ ครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Mitsubishi New Lancer นะฮะ หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้ปี สองพันห้า นะครับ สีสันรอบคันสวยงามแบบนี้นะฮะเก็บสีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันครับ นี่ครับสีสันเงาวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะฮะ รถบ้านนะครับซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะฮะ สีสันเก็บเรียบร้อยนะฮะ สายเราลื่นเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับสายพานลูกรอกเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ แหลก power เปลี่ยนแหลก power ไปหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ปั๊มปั่นหนึ่งตัวนะฮะ เครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับ ภาษีเดี๋ยวผมต่อให้เต็มปีฮะ เอกสารเล่มทุกอย่างพร้อมโอนนะครับ ย้ำนะครับว่ารถผมเก็บงานซ่อมบำรุงก่อนขายนะฮะ แล้วก็เป็นรถที่ซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับ ไม่ได้ซื้อจากพ่อค้านะไม่ได้ซื้อจากลานประมูลนะฮะ นะครับสวยงามแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวไปชมด้านในครับ คันนี้ด้านในเป็นตัวนอกยกลำเลยนะยกคันเลยนะครับนี่นะฮะ สวยนะครับเบาะสวยทุกตัวนะฮะ ย้ำนะครับว่าคันนี้แต่งตัวนอกนะฮะ แผงประตูสวยทุกบานแบบนี้เลยนะครับ มาดูด้านหลังนะ ครับเบาะสวยนะฮะ เฉพาะภายในถ้า หาใส่เองก็ หลายตังค์นะครับผมบอกได้เลยหลายตังค์นะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะฮะมองข้างปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับนี่นะฮะ ฝ้าเพดานสะอาดตานะครับ เซ็นทรัลล็อกเซ็นเซอร์ถอยหลังทุกอย่างใช้งานได้นะฮะ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ พวงมาลัย นะครับ ไม่มีแตกลายงาไม่มีอะไรนะฮะ คันนี้ย้ำนะครับว่าภายในเป็นตัวนอกนะฮะ ตัวนอกยกชุดเลยนะครับรวมถึงเรือนไมล์ด้วยนะฮะ ครับผมคันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะราคาต่อรองกันได้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับพอได้ช่วยค่าน้ำมันกันนะฮะ เพราะว่ารถผมเก็บงานซ่อมบำรุงไปแล้วนะครับ สีสันก็จะสวยๆแบบนี้นะ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่แพงนะฮะ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะพร้อมใช้งานทางไกลนะฮะ กุญแจผมได้มาดอกเดียวนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะฮะ นะครับไมค์จะเป็นแบบนี้นะ เป็นไมค์ตัวนอกนะครับ มายกลำกับ ชุดภายในเลยนะ จอ ไปแก้ปัญหาเอานะครับจอนี้จอตัวนี้ใช้ไม่ได้นะมันมันขึ้นโหมดล็อกแบบนี้นะฮะ นะครับ ภายในก็สวยแบบนี้นะย้ำนะครับว่า หกหมื่นเก้าพัน บาทนะราคาต่อรองกันได้นิดหน่อยพอช่วยค่าน้ำมันนะฮะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบผมต่อภาษีให้อีกนะฮะ ก็คือรถพร้อมใช้นะครับย้ำเลยนะฮะ รถผมเก็บงาน ซ่อมบำรุงเรียบร้อยนะครับ service ให้ก่อนขายนะฮะ เดี๋ยวครับห้องเครื่องนะฮะสารหล่อลื่นก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับสายพงสายพานลูกรอกเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จะมีปั๊มปั่นตัวนี้นะปั๊มปั่น power แล้วก็แรคพวงมาลัยก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ ก็เอาเป็นว่าท่านเอาไปใช้งานได้เลยนะเครื่องก็นิ่งๆแบบนี้นะ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปดนะฮะ ย้ำนะครับว่ารถพร้อมขับส่งทั่วไทยทุกจังหวัดทั่วไทยนะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปดนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ต่อหนักผมรบกวนผ่านก่อนครับคันนี้ เพราะว่าผมเก็บงานซ่อมลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ รถอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานทางไกลนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบผมต่อภาษีให้เรียบร้อยนะเอกสารเล่มทุกอย่างครบพร้อมโอนนะครับ มาดูรถทดลองขับได้ที่บ้านผมนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากให้ส่งนะผมยินดีขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับตามเงื่อนไขที่เราตกลงกันนะฮะ ย้ำนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะราคาต่อรองกันได้นิดหน่อยเพราะช่วยค่าน้ำมันนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด เฮียอาร์มคนรักรถโคราชพร้อมบริการทุกท่านสวัสดีครับผม